สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มีงานด่วนจ้า เจ้ศรีสิมาแต่งหน้าสิไปคอนเสิร์ตค่ะ แล้วก็สิมาฮ้านอับปรีซาลอนนี่แหละค่ะ บ่ฮู้ ได้ยินข่าวว่านางเปิด แต่ว่าพี่น้อง เมื่อก่อนนะคะ เจ้ศรีมาแต่ง มาทำผม บ่ได้จ่ายเงินนาง มื้อนี้นะ เจ้ศรีจัดเต็มมาก แต่นางบ่จื่อเจ้ศรีดอกพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันว่านางอยู่ร้านหรือบ่นะคะ นางคือเงียบแท้ หรือว่าอยู่ข้างในบ่เนาะ จั่งเบิ่งนำกันพี่น้อง เข้ามาฮอดร้านเพิ่นแล้วพี่น้องค่ะ อับปรีซาลอนค่ะ ร้านเก่าเจ้าประจำหรือว่าจั่งใด แต่ว่าเมื่อก่อนเจ้ศรีบ่ได้จ่ายเงินเพิ่น เพิ่นสิบ่จื่อเจ้ศรีบ่น้อ บ่จื่อดอก วันนี้เจ้ศรีมาในลุคแบบสวยแล้วก็รวยมากพี่น้อง แต่ว่านางอยู่บ่เนาะคะ ร้านเปิดอยู่บ่คะ
เปิดอยู่
เอา มีคนอยู่บ่คะ อ๋อ สบายดีเจ้า
สวัสดีค่ะเจ๊ คุณมาผู้แต่งตัวงามแท้มื้อนี้
จ้า
อัปปรีซาลอนยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้เจ๊จะมาทำอะไรคะ
จะมาทำผมแต่งหน้านี่แหละจ้า สิไปงานคอนเสิร์ตนะคะ
เชิญเลยค่ะ
เพราะว่าเจ๊ถูกรับเชิญไปในงานคอนเสิร์ตนะจ้า เป็นนักร้องรับเชิญนะคะ
โอ้ ได้เลยค่ะ มันจะหนาวอะไรตอนนี้
ผู้ใดโทรมาถามเชิงคะ
ผู้ชายโทรมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ฉันก็ไม่ได้สนใจดอกค่ะ
เอาสิบ่เชิญเจ๊นั่งบ่ เจ๊ฮ้อนแล้วได้คะ
เชิญค่ะ คุณเจ๊
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะ คุณเจ๊ค่ะ
ค่ะ
วันนี้
เอ้า
วันนี้ประเดิมเตียงสระผมใหม่ๆเลยนะคะ คุณเจ๊ค่ะ เนี่ยฉันซื้อมาต้อนรับคุณเจ๊โดยเฉพาะเลยนะคะ
นุ่มเนาะคะ
จ้า ฉันสั่งมาแบบ อลังการงานสร้างนะคะ
สั่งมาแต่ใดคะ
นุ่ม นุ่มค่ะ มีไอ้ที่นวดหลังให้ด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
บริการดีนะคะ
จ้า
กูย่าน
ก็อย่างนี้แหละค่ะ
กูย่านมึงจื่อกูเด้ อีห่ามึง
ที่ร้านน่ะต้องเอาใจลูกค้านะคะ
สาธุ สาธุ มึงอย่าจำกูได้เด้อ มึงอย่าจำกูได้เด้อ
มาแล้วค่ะ คุณเจ๊ขา คุณเจ๊จะทำอะไรคะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
คุณเจ๊สระผมมาหรือยังคะ
อ๋อ
สระแล้วเหรอ
สระแล้วค่ะ แต่แค่จะมาแต่งหน้าเฉยๆ
โอเคค่ะ
ทาน้ำชีวิตนิดหน่อยค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ ยินดีบริการเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยจ้า ขึ้นเตียงเลยค่ะ
นุ่มๆค่ะ
นุ่มไหมคะ
<laughs> มีหยังปักอีแตรด
อ๋อ ไอ้ที่มันเป็นไอ้นั่นที่นวดหลังไงคะ
นวดบ่คะ
ค่ะ มันเป็นนวดอัตโนมัติค่ะ
อัปรีซาลอน
ไอ้เจมส์จะนอนไหมเนี่ย
ก็ฉันกำลังเจียนมุ้งอยู่
ฉันไม่ได้มีเวลาอะไรจนมันกับเธอมากมายนะ ลูกค้าฉันเยอะแยะนะ
ฉันเป็นลูกค้า ลูกค้าคือพระเจ้า
อ้าวขอโทษค่ะฉันลืมตัวค่ะ
ทำให้ดีๆ ก่อนอื่นนี่ถอนหนามชีวิตที่ฉันก่อน มีไหมอุปกรณ์น่ะ
เจ๊คอยเจ๊สวยมากเลยอ่ะ
สวยแล้วก็รวยมาก
นวดหน้าด้วยไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันรีบ
ค่ะค่ะค่ะ
แค่แต่งหน้าสวยๆก็พอวันนี้
ค่ะค่ะคุณเจ๊
เอาเบา
เอาแค่เบาๆนะ
ๆมึงอย่าจือกูได้เด้ออีพี
ฉันหาไอ้นี่ก่อนนะ
เราต้องทำเฮียนไว้ก่อนค่ะพี่น้องค่ะยันมันจืออีเฒ่านี้มันเฒ่าแล้วมันบ่จือดอกค่ะ
อ้าว เครื่องทำเลเซอร์ฉันไปไหนวะ เดี๋ยวก่อนนะคะ
เอ้า สิแต่งได้แล้วบอกคะ
เดี๋ยวก่อนฉันหาอีกนี่โย
โอ้ ยฉันมีเวลาไม่มากนะ
เธอจะรีบไปไหน
ฉันจะไปคอนเสิร์ตเดี๋ยวฉันไปไม่ทันเนี่ย
ต้องทันสิฉันแต่งให้เร็วๆเลยค่ะแต่งให้เร็วๆแล้วก็เอาแบบสวยๆเลยค่ะ
งานนี่งานใหญ่นะคะ ฉันเป็นดารานักร้องรับเชิญนะคะ
เอาหรอคะ
เร็วๆ อะไรนะ เครื่องอะไรของเธอนะทำไมมันเจ็บอย่างนี้
อ้าวเครื่องยิงเลเซอร์ไงคะ
ตายหลอนเอ้ย สิออกอาการให้มันจือกูได้หรือบ่ป่านนี้ อดทนไว้ค่ะ
มันไม่ได้เจ็บเลยเจ๊ มันแค่เท่ากับมดกัดนิด
โอ้ย ทำไมเธอทำมือเบาๆหน่อยสิ
ๆเบาแล้วค่ะ
อ๋อ
เธอมีแหงหรือว่าเธอยังไงเนี่ย
โอ้ย ก็เธอทำแรงนะนี่ดิ ฉันเป็นลูกค้านะเธอทำกับฉันอย่างนี้ได้ยังไง
ก็ยุงมันกัดเจ๊นะ
รู้จัก
เออฉันไม่ได้ฉีดยากันยุงอ่ะ
ใช้เครื่องไล่ยุงหน่อยสิ โอ้ยฉันไม่ทำแล้วแต่งหน้าเลยเร็วๆฉันรีบฉันไม่ถอนแล้วน้ำชีวิต
โอเคค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะ
เร็วๆ
มาถึงกันเร็วๆเร็วๆ
อย่าบ่นค่ะลูกค้าคือพระเจ้าค่ะ
ฉันไม่ได้บ่นนะคะ
หีกูออก
ฉันไม่ได้พูดอะไรเลย
เธอหำเพิงนะหีฉันออก
อ้าย อย่ามาพูดอย่างนั้นไม่ได้
โอ๊ยเตียงเธอนี่มันเงี่ยงนะฉันว่า
มันนุ่มค่ะมันไม่ได้เหงี่ยงค่ะมันนุ่มเธออย่ามาพูดอย่างนั้น
วันนี้ต้องสวยนะ
สวยสิ
เฟเวอร์
เป๊ะเวอร์เลย ต้องเอาให้เป๊ะๆนะ เจ๊ขา โอ้ยสวยจนหลับเลยเหรอแต่งหน้าแค่นี้น่ะ อีเจ๊เสร็จแล้วค่ะ จะไปไม่งานน่ะ
อ๋อเสร็จแล้วเหรอคะ
ค่ะลุกมาจะทำผมแล้วแต่งหน้าเสร็จแล้วจ้ะ มาทำผมเลยเลยเลยไม่ทันนะจ๊ะ
ไม่ให้ส่องกระจกก่อนเหรอ
อย่าเพิ่งส่องเสร็จแล้วค่อยส่องร้านนี้เขาไม่ให้ส่องกระจก
กูยันมันเป็นคือมือเก่าเด้
ฉันสวย แต่งสวยอยู่แล้วมานั่งนี้
เอานั่งมองไม่บอกคะ
เอานี้ออกไปลุกเลย
ทำผม
ฉันจะเอา นี่มานั่งตรงนี
จ้าจ้า ค่ะค่ะค่ะ
้ ค่ะนี่เก้าอี้ฉันก็มีนี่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 
เอาให้เลิศนะคะ
จ้าต้องเลิศสิ
นานไหมยี่หญิง
เสร็จแล้วแป๊บเดียว
จะได้เวลาแล้วนะ อ๋อร้อนมากเลยค่ะ
จะเอาเฮดที่ใส่ให้สวยๆเลย เอาตัวใหม่เอาตัวเก่าดีกว่า
เธอทำนะฉันง่วงอ่ะ
อะไรจะง่วงอะไรตอนนี้ โอ๊ยทำไมเธอจะเลิศขนาดนี้ เดี๋ยวจะมา เดี๋ยวจะตีให้นะลูกค้าเนี่ยอยากสวยไหมอยากสวยต้องอดทน อยากสวยไหมคะ อยากสวยไหมคะอยากสวยต้องอดทนนะคะ
เธอเอายานอนหลับให้ฉันกินหรือไงเนี่ยทำไมฉันง่วงจังเลย
ว่าเหรอ ไม่ใช่เอายานอนหลับนะคะ
เร็วๆหน่อยมันเลยเวลาฉันแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็สิ
เสียเวลาทำมาหากินฉันหมดแล้ว
ช่วยฉันจับหน่อยตรงนี้ช่วยฉันจับไว้ก่อน
โอ้
เออจับไว้ก่อน จับไว้ก่อนนะจ๊ะ
ใช้เวลาทำผมนาน
อยากสวย อยากสวยก็อดทนนะคะ ร้านนี้ไม่รีบไม่รอจ้า
แต่งหน้าก็บ่ให้แย่งกระจกค่ะพี่น้องค่ะ
ไม่ได้
เสร็จก่อนแล้วค่อย
อ้าวกิฟจะไปไหน
ส่องแต่งหน้าฉันลุกอะไรวันเนี้ย
ลุกแม่เสือดาว
กูจะเป็นญาติเป็นอีแม่โพงอยู่
ไม่ใช่อมรานะจะเป็นอีเมลโพงว่ะ
ชาติบักแต่งหน้าบ่ให้ส่องกระจก
<laughs> ไม่มั่นใจเหรอ ต้องมั่นใจฉันสิ
กูยันมันเป็นคือมือก่อนเด้
เธอต้องมั่นใจ จ้ะ ฮะเธอว่าอะไรนะ
<laughs> บ่มีหยังจ้ะ
เธอไปแต่งที่ไหนมาเมื่อก่อน
อ๋อร้านที่ฉันเคยไปน่ะนะ
เหรอ
มันแต่งชุยมากเลยแล้วก็สิมาเก็บ ค่าทำผมฉันตั้งบักหลาย
แสดงว่าฝีมือไม่ดีแน่ๆ
ห่วยชื่อร้านกับ บ่เป็นตาอยากเข้าอ่ะ
ไม่เหมือนร้านฉันใช่ไหม
ก็ยังบ่ฮู้คือกันนะต้องเบิ่งก่อนนะคะเพราะว่าสร้างนี่ก็ยังบ่ให้ส่องกระจกคือเก่าคล้ายๆกันแบบว่า
จะมาดูกระจกทำไมล่ะ ฮะ ฝีมือฉันไม่ใช่ กะโหลกกะลานะจ๊ะ
อ๋อ
เธอจะมาอะไรเนี่ย
อี
จะสวยไหมจะสวยไหม จะเอาไหมสวยสวยนะ แต่งให้สวยๆเลยจะมาอีอาอา
ค่ะ ถ้าทำให้ฉันพอใจนะเธอจะเอาเท่าไหร่
ก็ไม่ได้คิดแพงหรอกจ้า
ขอให้อย่างที่พูด
โอ้ยผมสวยสวยเก๋เลยอ่ะ ดูผมสิดูผมสิ ดูผมนางสิจ้า
ทำไมมันเป็นสีอย่างนี้ฉันไม่ใช่นางพญาเหรอ
ก็ทำไฮไลท์ให้
สิบ่แม่นนางจิ้งจอกเก้าหางบอกคะนี่
ไม่ใช่ค่ะ หางเดียวก็พอ
แต่เป็นนางหมาวอ
หางเดียวก็พอแล้วจ้าเจ๊ สวยๆขนาดนี้ที่จะมาอะไรเนี่ย
โอ้ ฉันบ่อยากมั่นใจปานใดแหละ
สวยบอกว่าสวยก็สวยสิ เธอขึ้นคอนเสิร์ตรับรองคนกรี๊ดแน่เลย กรี๊ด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 ใครเนี่ย สวยจังว่ะ
โอ้
อยากสวยต้องทน
โอ้
อยากสวยต้องทน เสร็จแล้วค่ะไหนดูเช็คดูเช็คเบิ่งดูเบ้าหน้าก่อนว่าสวยไหม เหมือนฉันยังแก่ๆเลย
โอ้ยฉันเจ็บ ฉันเจ็บมากเลยอะ
ไม่ใช่นี่แก่ๆ ไอ้สีทำไมเซ็กซี่จังอ่ะผมมาปิดอย่างเงี้ยโอเค
หน้าผากฉันไม่เยอะเกินไปหรอ
เลิศ ไม่รวบตึงก็อย่างนี้แหละเนาะ
โอ้ตายแล้วเธอเอาอะไรมาปัก
กิ๊บไง ไม่ปักแล้วมันจะอยู่ได้ไงล่ะเดี๋ยวเธอไปสะบัดสะบัดเธอก็เอาให้ก็ได้
บอแมนมันทะลุสมองฉันแล้วบอกคะ
เอาลองให้ก็ได้ เอานี้ก็ได้ เจ็บไหม
ไม่
ไม่เจ็บ สวยละ
ลองเอากระจกมาส่องดูก่อนซิ
เดี๋ยวก่อน โอ๊ย วุ่นวายติดกับกระจกจังเลยอ่ะ อ้าวสวยแล้ว สวยสวยมากเลยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะเจ๊ เจ๊จะมาอะไรล่ะสวยจริงๆสวยจริงๆสวยจริงๆสวยสวยปังปังอ่ะ
เหมือนแม่มดเลย
สวยนะจะมาบอกแม่เหมือนแม่มงแม่มดได้ไง
เอาไม้กวาดมาให้เนี่ย แม่มดเลยนะคะเนี่ย
ใครบอก สวยจะตาย
พี่น้อง ดิฉันสิกล้าขึ้นคอนเสิร์ตบ่คะ
สวยจะตาย ทำไมจะไม่กล้าขึ้นล่ะจ๊ะ
แม่มดสิไปคอนเสิร์ต
สวยจะตาย ทำไมจะไม่กล้าขึ้นล่ะจ๊ะ
อ๋อ
โอ๊ย จะมาเรื่องมากอีกแล้ว ลูกค้าเนี่ย
ทำไมหน้าฉันมันเป็นริ้วเป็นริ้วอ่ะ
ก็ฉัน
เธอแต่งหน้ายังไง นางแต่งหน้าให้ฉันเป็นริ้วอ่ะ
มันเป็นริ้วตรงไหน
แต่งหน้าอะไร แต่งหน้าให้หน้าฉันเหี่ยวเนาะ หน้าฉันบักตึง
ๆ ฉันไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์ให้หล่อนนะจ๊ะ
เอาเหรอ
เธอไม่ได้บอกให้ฉันทำโบทงโบท็อกซ์นะจ๊ะ เธอบอกให้แต่งหน้าเฉยๆ จะมาให้หน้าตึงเต่งตึงเหมือนกับไปทำโบทงโบท็อกซ์มันจะได้เหรอ
ฉันรีบนะเนี่ย เท่าไหร่อ่ะ
3,000 ค่ะ
อะไรจะมา 3,000
เอาแต่งหน้านะจ๊ะ ทำผมด้วย
แค่เนี้ย
โอ้ย นี่ฉันคิดถูกที่สุดแล้วนะจ๊ะ
3,000 จะเอารวยเลยเหรอ
ตีนกาหรือ
พ่อเหรอ
ตีนกาหรือตีนคน
นกกระจอกเทศค่ะ
เอิมอะไร เอิมอะไร เอิมอะไร
คือว่าฉันบ่ได้พกเงินสดมาน่ะเนาะ
ไม่ได้ ฉันไม่รับเครนงเครดิตนะจ๊ะ เครดิตเครดิตฉันไม่เอานะคะ
เผอิญเลยลืมเหมือนกระเป๋าเงินนะคะ คุณเจค่ะ
เธอไม่มีตังค์สดใช่ไหม
เออ ไม่เป็นหยัง ฉัน เครื่องประดับฉันเยอะ
เอามาก็ได้
เนี่ย เอามาแค่ใส่เล่นๆนะเนี่ย
มันของจริงหรือของอะไรเนี่ย
นี่ฉันระดับไหน
ก็ไม่รู้แหละ ทุกวันนี้ของเก๊เยอะแยะ
สิ อ่ะ
ใช่ไหมน่ะ
ก็ขบเบิ่งสิ
อ่ะ มันคือคบมาได้ล่ะ
ก็มันของแท้น่ะ
ใช่ไหม
ฉันเช่ามาแพงนั่นน่ะ ไม่ใช่ถูกๆ ค่ะ ขอบคุณ นี่ฉันรีบนะเนี่ย ถ้าฉันไม่รีบนะ ตำหนิเธอแล้วแหละ
จะตำหนิฉันอะไร
ก็ยัง
แต่งออกจะสวยเลิศเลอเพอร์เฟกต์
มันยังไม่เป๊ะอ่ะ ก็ถือว่าโอเคนะ พี่น้องคะ ก็ถ้าใครสนใจก็เชิญมาได้นะคะ อัปรีซาลอนค่ะ เจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่านะคะ วันนี้เราก็แต่งตัวแบบออกสยองสยองหรือว่ายังไง พี่น้องงามบ่คะ คอมเมนต์เข้ามาเบิ่งหน่อยค่ะว่าวันนี้อัปรีซาลอนแต่งหน้าเป็นยังไง ทำผมเป็นยังไง
สวยค่ะ สวย
มื้อนี้เจซีสิไปคอนเสิร์ตค่ะ คอนเสิร์ตไว้อาลัย
ไปอะไร
แจกข้าว แจกข้าวหาแม่ยายเจี๊ยบ <laughs> เลย
อ้าย ฉันยังไม่ได้ตาย เธอยังพูดอย่างนี้นะ ตบปากตัวเองเดี๋ยวนี้เท่าอายุ
มาแม่นค่ะ สิไปอันแสดงคอนเสิร์ตอยู่ช่องอันเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าค่ะ
อ๋อ เธอก็เลยจัดเต็ม
แล้วก็ฝาก
แล้วทำไมเธอไม่บอกฉันก่อนล่ะ
แล้วก็ฝากร้านอัปปีซาลอนเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าหน่อยนะครับพี่น้องค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้นางแน่ค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนางแน่เด้อค่ะ ช่อง
เจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าค่ะ
กะเฒ่าสมชื่อนั่นล่ะค่ะ
อ้าย ยังบ่เฒ่าหรอกจ้า สวยอยู่เด้อ
โอ้ย ฉันสิกล้าย่างขึ้นเฮือนบ่เฮ้ยมีคนแนมอยู่
ทำไมล่ะ ใครจะเป็น โอ้ย สวยขนาดนี้ใครจะมามองอะไร เชิดใส่ค่ะ บอกเลยว่า ไปแต่งร้านอัปปีมาค่ะ สวยเลิศ
ก็สิบ่เห็นตุ้มหูฉันติล่ะ
เธอก็เอามาตรงนี้เต้
อ๋อ มันคล้องตุ้มหูฉันนะ
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
อ๋อ
จะอย่างนี้ก็ได้ เอามา เอาอย่างนี้ก็ได้ อ่ะ
ตาย
เธออยากโชว์ตุ้มหูใช่ไหม
ฉันสิสะบัดแรงได้บ่
เอาอย่างนี้เลยจ้ะ จ้า ได้จ้ะ
อ้าว แล้วเฮ็ดได้สิมันสิเห็นผมละเกี่ยวขึ้นนั่น
อ่ะ เธอบอกจะอยากจะสะบัด
เห็นแต่หัวล้านฉันนั่นแหล้ว
เอาไว้อย่างนี้ เธอก็เดินขึ้นไปก่อนสิ แล้วค่อยไปปล่อยอยู่ข้างบน
<laughs> งัวสิตื่นพี่น้อง บัดย่างขึ้น
เออ
ค่ะ ต้องเก็บไว้ก่อนนะคะ ค่ะ พี่น้อง คลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้เจ๊ศรีและก็เจ๊เจี๊ยบนำเด้อค่ะ
จ้า
ให้พวกนางได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป เว้าแฮงบ่ได้พี่น้อง มีคนแนมค่ะ มีคนแนมแอบมองเฮาอยู่ เหมือนเขาสิลัดบัตร
ถอดเด้อ
ค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สบายดี
เอาทองฉันไว้ใส่เลย เธอเอามาจำฉันอยู่เมื่อกี้ อ้าว มาจำฉันแล้วจะมาเอาคืน ฉันตีเอาเด้
ไปละค่ะ